สวัสดีครับ NoobFromThai ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นไกด์นะครับในการทำ quest ห้วงลึกอาบแสงจันทร์นะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันนะครับรบกวนนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe Channel NoobFromThai นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เพื่อติดตามคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเกม Genshin Impact จากทาง Channel นี้ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอกันเลยครับโดยจุดรับ quest นะครับให้เรามารับ quest นะครับบริเวณ MOUUN ชายนะครับคือผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อไปบริเวณดังกล่าวนะครับเราจะเห็น NPC ผู้หญิงยืนอยู่นะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเป็นมิโกะนะครับชื่อซูยูโกะนะครับ โดยซูยูโกะนะครับเขาต้องการให้เรานะครับคลายผนึกทั้ง5นะครับซึ่งผนึกทั้ง5นะครับมันจะแยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับของ Watatsumi นะครับซึ่งไอ้ Watatsumi นี่คือชื่อเกาะนะครับโดยหลังจากรับ quest เสร็จนะครับตัว quest นะครับจะให้เราไปหาดวงตาเขี้ยวครีบหางนะครับแห่ง Watatsumi นะครับเราก็สามารถเริ่มดำเนิน quest ไปได้เลยนะครับ โดยแต่ละตำแหน่งนะครับก็หาได้ไม่ยากนะครับก็คือให้เรากดไปที่ quest นะครับแล้วก็กดนำทางไปยังตำแหน่งต่างๆได้เลยครับส่วนในวิดีโอนี้นะครับจะเริ่มที่ดวงตาก่อนนะครับพอเรามาถึงบริเวณที่ quest บอกนะครับให้เราไปคุยกับแผ่นศิลานะครับข้างๆศาลเจ้านะครับหลังจากคุยเสร็จนะครับตัว quest นะครับจะให้เราคลายผนึกตัวศาลเจ้าตรงนี้นะครับโดยวิธีการนะครับให้เราใช้จิตสัมผัสนะครับหรือกดที่ดวงตานะครับถ้าเล่นในมือถือนะครับถ้าเล่นในคอมก็กดลูกกลิ้งตรงกลางนะครับเราจะเห็นแสงสีม่วงๆนะครับนำทางเราไปนะครับพอถึงบริเวณที่แสงนำทางไปนะครับจะเจอนะครับเป็นก้อนสายฟ้านะครับให้เราใช้ลมปัดเป่านะครับโดยเจ้าก้อนสายฟ้านะครับที่เราต้องไปปัดเป่าเนี่ยจะมีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับหลังจากปัดเป่าเสร็จ1ตำแหน่งนะครับก็ให้ใช้จิตสัมผัสนะครับนำไปยังตำแหน่งที่2นะครับแล้วก็ที่3เรื่อยๆเลยครับ
Wind strike.
Life is not eternal.
หลังจากที่ปัดเป่าครบ3ตำแหน่งนะครับให้กลับมาที่ศาลเจ้านะครับแล้วกดคุยนะครับเราจะได้เป็นตัว Spirit Pearl มานะครับซึ่งเรานะครับจำเป็นจะต้องหาไอ้ Spirit Pearl เนี่ยจากชิ้นส่วนอื่นนะครับอีก3 quest ครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปหาเขี้ยวกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับกดนำทางที่ quest นะครับมันก็จะนำเรานะครับไปตำแหน่งที่เขี้ยวอยู่นะครับเช่นเคยนะครับให้เราคุยกับศิลาข้างๆศาลเจ้านะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเขาจะให้เราปกป้องนะครับไอเลไลอันนี้นะครับไอตัว monster เนี่ยจะมาตีหินตรงนี้นะครับแนะนำนะครับให้จัดทีมที่ดีที่สุดนะครับที่มีเลยนะครับอย่าลืมพวกตัว heal ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างยาวนะครับ
Time to go. Into the wind.
หลังจากปกป้องเสร็จนะครับเราก็จะได้ Spirit Pearl อันที่2ครับผม ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ให้เรานำทางนะครับไปยังครีบแห่ง Watatsumi ได้เลยครับผม และเช่นเคยครับคุยกับแผ่นศิลานะครับ โดยบริเวณนี้นะครับเขาจะให้เราแก้ puzzle นะครับ มันจะมีพื้นที่กลมๆสีเทานะครับ อยู่ 2 วงกลมเนาะซึ่ง puzzle นี้แก้ไม่ยากนะครับ ก็คือให้หมุนนะครับจนกระทั่งแสงสีฟ้าบนพื้นนะครับของปลาทั้ง 3 ตัวนะครับ พุ่งไปยังตรงกลางนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเหมือนกับเป็นออร่าน้ำตรงกลางขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้กลับมาคุยที่เสานะครับพอกดที่เสาปุ๊บนะครับ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นที่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราย้ายนะครับไปทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ กับอีกวงกลมหนึ่งนั่นเองครับผมทำแบบเดียวกันเลยครับ เมื่อเราทำสำเร็จครบ 2 วงนะครับ เราก็จะได้ Spirit Pearl มาอีกเม็ดครับผม อันนี้ง่ายมากครับ ต่อเลยนะครับ ให้เรากดเหมือนเดิมครับนำทางไปยังตำแหน่งหางแห่ง Watatsumi ได้เลยครับ พอมาถึงบริเวณดังกล่าวนะครับ มันจะมีแก๊งฟาตุยเฝ้าอยู่นะครับ ให้เรากำจัดแก๊งฟาตุยนะครับ แล้วก็คุยกับศิลาเช่นเคยครับ หลังจากที่คุยกับแผ่นศิลานะครับ ตรงนี้ง่ายมากนะครับ ก็คือให้เราเก็บดอกไม้สายฟ้านะครับ แล้วก็ไล่จุดตะเกียงสายฟ้านะครับ ตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนได้เลยครับ
Time to go.
พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะโดนรบกวนนะครับ จากแก๊งฟาตุยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็ลงไปจัดการมันครับผม
As one with wind and cloud.
พอเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับมาคุยที่ศาลเจ้านะครับ เราก็จะได้ตัว Spirit Pearl อันสุดท้ายนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี quest ดวงใจนะครับ แห่ง Watatsumi มานะครับ ก็ให้เรากดนำทางไปยังที่ quest ได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับตัว quest นะครับจะนำทางนะครับ เพื่อไปคุยกับซูยุโกะอีกครั้งหนึ่งนะครับพอมาถึงนะครับซูยุโกะนะครับก็จะขอร้องให้เราทำบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือให้เรานะครับไปเปิดประตูหัวใจแห่ง Watatsumi นั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับให้ไปยังตำแหน่งตาม quest นะครับ ซึ่งพอไปถึงนะครับเราจะเจอเป็นม่านนะครับที่มีรูปเป็นปลานะครับ ให้เราใส่ Spirit Pearl ทั้ง 4 นะครับ เพื่อคลายผลึกตรงนี้ครับผม และแล้วนะครับเราก็มาถึงนะครับหัวใจแห่งเกาะ Watatsumi นะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราต่อจากนี้ครับก็คือคลายผนึกอันสุดท้ายนะครับโดยวิธีการคลายผนึกนะครับนั้นก็ให้เราแก้ puzzle นะครับรูปปลานะครับ ซึ่งเราเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือให้ตัวปลานะครับหันไปยังตรงกลางนะครับ แล้วก็คุยกับเสานะครับทำแบบนี้นะครับวนกันนะครับครบ 4 ที่นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จ quest ครับ แล้วก็นะครับทุกๆครั้งนะครับที่หันหัวปลานะครับ จนนะครับตรงวงกลมตรงกลางนะครับ มีน้ำขึ้นมานะครับ มันจะมี monster นะครับเป็น monster ธาตุน้ำนะครับ ขึ้นมานะให้เราต่อสู้นะครับ เตรียมทีมที่ไม่ใช่ธาตุน้ำมาสู้ด้วยก็ดีนะครับ
Teamwork is dreamwork! Speed of light.
หลังจากต่อสู้เสร็จนะครับ ก็จะมีเหมือนกับเป็นอสูรหรืออะไรสักอย่างนะครับลอยพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็คงเป็นการคายผนึกสักอย่างนะครับ ก็มีเหมือน ผมไม่แน่ใจมันคือตัวอะไรนะครับ พวยพุ่งขึ้นฟ้าไปนะครับ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะครับ ว่าผมบั๊กหรือเปล่านะครับ มันดูแปลกๆนะครับ มันควรจะมี cutscene อื่นหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหน้าจอผมมันค้างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัว quest นะครับจะให้เราไปเก็บกุญแจนะครับ ชื่อว่า Key of the Deep นะครับ หรือชื่อไทยก็คือกุญแจอาบแสงจันทร์นั่นเองครับ โดยกุญแจนี้นะครับเอาไปทำอะไรนะครับ ตัวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไว้ถ้าผมทราบนะครับ ผมจะมาอัปเดตในวิดีโอต่อๆไปแน่นอนครับผมสำหรับตัว quest นะครับห้วงลึกอาบแสงจันทร์นะครับ ก็จบที่ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้คนที่ยังติดอยู่บางขั้นตอนนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่า quest นี้ไม่ยากมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถแค่กดนำทางนะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของแต่ละสถานที่ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ